ค่า PH ของดินเนี่ยนะคะเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก แล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงได้จากดินกรดเนี่ยไปเป็น PH ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนี่ยไม่ยากเลย ก็ทำได้โดยการใส่ปูน ซึ่งปูนเนี่ยไม่ใช่ปูนที่เอาไว้ก่อสร้างนะคะเป็นปูนเพื่อการเกษตร ซึ่งก็จะมีปูนมาน ปูนมาน ปูนขาว ปูนโดโลไมต์ ทีนี้ปูนมานนี่คืออะไร ปูนมานก็คือหินปูนที่มันเกิดผสมคลุกเคล้ากับดินนะคะก็จะมี ปูนเนี่ย มากน้อยแล้วแต่แหล่ง บางที่ก็มีความเข้มข้นสูงกว่า ก็จะถ้าเทียบกับปูนปูนขาวหรือปูนเขาเรียกว่า แคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งก็คือหินปูนภูเขาหินปูนเนี่ยนะคะเขาก็จะเอาแคลเซียมคาร์บอเนตบริสุทธิ์เนี่ยเป็นร้อยหนึ่ง พวกปูนมานก็จะมีน้อยกว่านะคะทีนี้ ปูนมานเนี่ยก็สามารถขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาแล้วก็ไปบด ก็ใส่กระสอบขายได้นะคะเอาไปใส่ดินก็จะช้าเพราะมันเป็นหินเป็นหินปูน เราก็ต้องบดให้ละเอียดเพราะว่าถ้าบดไม่ละเอียดก็จะใช้เวลาในการทำปฏิกิริยาเนี่ยนานมากเพราะว่าเม็ดปูนเนี่ยจะต้องทำปฏิกิริยากับกรดที่อยู่ในดิน แล้วก็เพิ่ม PH ให้สูงขึ้น นี่ปูนขาวปูนขาวก็เอาหินปูน ไปเผานะคะเอาหินปูนไปเผา เสร็จแล้วเนี่ยตอนมันร้อนๆก็เอาน้ำไปพรม มันแตกเสร็จก็มาบด ก็จะเป็นปูนที่มีความสามารถในการทำให้ดินเป็น กรดลดลงหรือเป็นด่างเพิ่มขึ้นเนี่ยมากที่สุดเพราะว่ามันไปเผาไล่เอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะก็จะทำให้มีแต่เนื้อปูน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากไล่อย่างอื่นไปหมดก็ปฏิกิริยาเร็ว จะเห็นได้ว่าเวลาเราใส่ปูนขาวเนี่ยก็จะร้อนร้อนมือเพราะทำปฏิกิริยาเร็วนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในกรณีที่ว่า ทำปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วเปลี่ยน PH ได้เร็วอย่างที่ เราต้องการซึ่งการใส่ปูนนี่ใช้เวลานานมากในการปรับ PH นะคะไม่ใช่ใส่ลงไปปุ๊บภายในหนึ่งสัปดาห์ก็จะปรับ PH ได้ ปรับได้ก็เฉพาะที่อยู่ตรงด้านบนกว่าปูนจะวิ่งลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะนานนะคะอันนี้ก็คือกลุ่มที่เราต้องการปรับ PH อย่างเดียวก็คือมีปูนมานปูนขาวหรือกรณีที่ชาวบ้านเนี่ยใช้เปลือกหอยเผาก็จะเป็นแบบเดียวกันแต่เปลือกหอยเผาก็จะมีธาตุอื่นที่มีอยู่ในเปลือกหอยเนี่ย บ้าง ให้เป็นประโยชน์ต่อพืชด้วยนะคะถ้าเราเผาแล้วก็เอามาใส่ในดินนี้ตัวที่ปูนอีกตัวหนึ่งที่ใช้กันมากเพราะบ้านเราเนี่ย ไม่ใช่เพราะหาซื้อง่ายหรืออะไรแต่เพราะดินเราเนี่ยจะขาดแมกนีเซียม เราก็จะใช้ปูนที่เรียกว่าโดโลไมต์โดโลไมต์เนี่ยก็คือ หินปูนเหมือนกันแต่เป็นหินปูนที่มีแคลเซียมกับแมกนีเซียม คาร์บอเนตอยู่ด้วยกันเพราะการใส่ปูนโดโลไมต์ก็จะทำให้เราสามารถได้ธาตุแมกนีเซียมที่ ดินเรามักจะขาดอยู่ด้วย เข้าไปอีก โดโลไมต์เนี่ยก็จะเหมือนปูนมาร์ลคือเอาหินปูนเนี่ยมาบด บดแล้วก็เอาไปใส่ดินเลยปฏิกิริยาก็จะช้าใช้เวลานานแล้วก็ดินถ้าเป็นกรดมากก็จะทำปฏิกิริยาเร็วกว่า ดินที่เป็นกรดน้อยแล้วถ้าเราบดละเอียด ปฏิกิริยาก็จะเร็วกว่าเวลาเราบดบดหยาบๆเพราะมันเป็นหินปูนมันถ้าพื้นที่มันไม่ได้สัมผัสกับปูนมันก็ไม่ละลายนะคะทั้งสามอย่างนี้ก็คือ ปูนที่เราใช้เพื่อปรับ PH แล้วก็ PH ที่ที่เหมาะสมที่สุดอย่างที่บอกก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า PH สูงกว่านั้นดีไหมไม่ดีก็จะมีปัญหาการขาดจุลธาตุอื่นๆตามมานะคะ PH ต่ำไม่ดีเพราะฟอสเฟตจะถูกตรึงให้ไม่เป็นประโยชน์กับพืช